มันโดนฝนนะสิ
ไม่เป็นไรพี่
ฮะ
ไม่เป็น โอ้
กล้องที่มีอยู่ในรถแต่พี่จะเอ๋ไม่เอาลงอ่ะ
ทำไม่เป็นไร
<laughs>
ถ่ายแล้วพี่
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายตั้งแต่แรก
เอาไม่อยู่ เขาอยากดู buggy กันเดี๋ยวเราจะโชว์ buggy
เล่นกลางฝนเลยเว้ย ถ้าไม่ไหวพักก่อนไหม
ไม่ล็อก พี่ขาไม่ไหว
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดไปเปิด ตรงกลางพี่
อืม พี่ไม่ได้หยุดเลยนะเนี่ยเราค่อยไปตัดต่อเองนะ
ครับได้เลย พี่ยูตัดต่อไม่ได้ ยูตัดต่อไม่ได้ พี่ต้องปิด
ไปละพี่ถ่ายไปเรื่อยๆแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยโอนมาแล้วกัน
ท้ายแล้วอ๋อ